ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีวันที่ 4 เมษายน 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะ ยังเดินต่อเนาะจ้าเนาะเลข 6 ชุดเด่น ในตารางเนาะจ้าเนาะ ยังเดินต่อสำหรับท่านใดที่ถือรางวัล แอดมินหนูน้อยยินดีนำเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าไปเข้าไก่โพดเนาะจ้าเนาะไปเข้ารอบ VIP 84เนาะจ้าเนาะ48ตัวกลับ ใน6ชุดเด่นเนาะจ้าเนาะใน6ชุดเด่น แล้วก็ชุดเน้นเนาะจ้าเนาะสำหรับ เลขวิ่งมา4เนาะจ้ะเนาะ3บ่มาเมื่อวานนี้ ไปรอบ VIP เลยเนาะจ้ะเนาะ เข้าหลายมือติดแล้วท่านผู้ชม เลขในตารางก็ยังบ่ทันหลุดเนาะจ้ะเนาะยังบ่ทันได้หลุด สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะตอนนี้ทางร้านมีแค่สูตรน้ำนมข้าวสูตรเดียวนะคะ จะมีแค่สูตรน้ำนมข้าวสูตรเดียวนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่โทรมาก็จะได้แค่น้ำนมข้าวเด้อจ้ะเด้อท่านใดสนใจสั่งสบู่ก็ โทรมาเบอร์ 0926325513 นะคะแพ็คละ185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะ เบอร์โทรแอดมินขึ้นให้ไว้บนหน้าจอเด้อจ้ะเด้อ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า เลขในตารางวันนี้นะคะ893405 นะคะ สำหรับท่านใดที่จับเป็นแล้วจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อเลขในตารางนะคะ เด่น8และรอง9นะคะ ท่านใดที่ชอบวิ่งชอบแล่นชอบออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ8กับ9เอาไปแล่นได้เด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่นนะคะ89 94 95 90 40 30นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ VIP นะคะแอดมินเน้นให้สุรอบด้วยจ้าเด้อแอดมินหน่อยเน้นให้สุรอบนะจ๊ะเนาะรอบพิเศษปกติ และ VIP นะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วคือให้หยุดเนาะจ้ะเนาะให้หยุดนะคะเล่นแค่พอสนุกสนานนะจ๊ะเนาะ5 บาท 10 บาทนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ